สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota 3 ห่วงครับ 3 ห่วงทนหายห่วงฉายารุ่นนี้เลยนะครับ 3 ห่วงทนหายห่วงนะครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าดิสเบรกทั้ง 4 ล้อครับ แม็กสวยงามลงตัว มีสเกิร์ตล่างให้ด้วยครับ ชุดแต่งสเกิร์ตล่างรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลัง สวยสภาพดีมากๆครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน มีเครื่องเสียง USB ใช้ได้ เปิดเพลงฟังไม่มีเหงา ภายในสวยมาก แอร์เย็นช่ำๆ เครื่องดีมากๆเลยครับ สดๆ ไม่เคยแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สสดๆเลย ช่วงล่างดี ตัวถังเดิมๆบางๆ ไม่เคยชนหนัก ตัวสีก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตามอายุการใช้งานครับ แต่ไม่มีริ้วรอยแบบน่าเกลียดนะครับ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง โดยรวมแล้วยังสวยขับไปไหนมาไหนไม่อายใครแน่นอนครับ รูปทรงก็ยังสวยงาม สีสันยังสวย ภายในสภาพดีสะอาดสมบูรณ์ ไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมครับ ซื้อไปใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องซ่อม วิ่งทางไกลได้สบาย ข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรูดูดี VIP เลยนะครับ ตัดลายไม้ให้ด้วยสวยๆ รถพร้อมใช้ครับ เล่มเอกสารครบโอน ภาษีพรบไม่ขาด พิกัดดูรถอยู่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ หรือถ้าไม่สะดวกไปดูทางผู้ขายมีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยอำนวยความสะดวกสุดๆ ราคาเปิดมาที่ 49,000 บาทครับ ถ้าท่านใดมารับเองลดให้ได้ด้วยครับ ลดราคากันพิเศษให้ได้ด้วย ห้องเครื่องสะอาดเดิมคันหน้าเรียบเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก รูน็อตยังกลม ซุ้มโช้คตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ ภายในเบาะสวยครับสะอาด ลายชัดๆ ไม่ซีดไม่โทรมเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ใครสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ